ความเดิมจากช่วงที่แล้ว คุณ Hoo Backpack ของเราหาที่พักเป็นโรงแรมท้องถิ่นของป้าลิเดีย หน้าสถานีรถไฟ แต่ว่าเนี่ยเช้าแล้วนะครับ ตื่นไปทำภารกิจได้แล้วไปเร็ว ภารกิจเช็คอินในเมืองปอร์ตู ตามหาไก่กาโลสัตว์นำโชคประจำเมืองนี้ ตามรอยขนมไทยที่มีต้นกำเนิดจากโปรตุเกส เดินข้ามสะพานเหล็กพี่น้องท้องเดียวกันกับหอไอเฟล ตามหาเรือขายไวน์ลาเบลอสสัญลักษณ์ประจำเมืองนี้ เล่นน้ำทะเลในมหาสมุทรแอตแลนติกสุดขอบแผ่นดินยุโรป
ตอนนี้เราก็ลงมาที่เมโทรนะ แต่เป็นเมโทรที่ยังไม่ลงไปใต้ดิน เดี๋ยวรถไฟเนี่ยจะมุดลงไปใต้ดินข้างหน้าของเราเลย จากที่สถานีรถไฟของเราเนี่ย สะดวกมากๆ เพราะเมโทรเนี่ยอยู่เชื่อมต่อกันเลย เรา จะเดินทางด้วยเมโทรนะครับ ไปยังสถานีต่อไปก็คือทรินดานเดนะ เดี๋ยวจะเป็นไงต้องไปดูกัน อ่ะไปกันเถอะรถมาแล้ว สถานีทรินดันเดเราก็ออกเดินทางต่อนะ modern มากๆ นู่นนี่ฮะเราเจอโบสถ์แล้วก็ถือว่าดีครับอะไรสูงๆเนี่ยเล็งๆไว้ก่อนแล้วก็ดูในแผนที่เอาเนาะเริ่มต้นที่จุดแรกกันเลยสังเกตง่ายๆเลยนี่เทคนิคของ backpacker เลยนะบางทีเราเดินหาเส้นถนนของเราเนี่ยหายากมากๆเราใช้วิธีดูแลนด์มาร์คของเมืองครับดูที่สูงๆแล้วก็ดูภาพประกอบไว้ที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้เป็นจุดแรกที่เราลงจากสถานีออกมาแล้วก็จะเห็นเขานะเราเดินตามถนนเส้นนี้ไปเลยแลนด์มาร์คของเราจุดแรกเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอะไร แล้วเราก็มาถึงโบสถ์ที่ว่าฮะที่เราเห็นจากตรงสถานีรถไฟนะฮะ หน้าตาแบบนี้นี่เองเดี๋ยวต้องขอเข้าไปดูข้างในกันสักหน่อยนะฮะ น่าจะดังเพราะว่ามีอยู่ในแผนที่ท่องเที่ยวที่เราพกมาด้วยครับ ภายนอกก็ดูเรียบง่ายฮะเป็น ปูนสีเรียบๆนี่แหละไม่มีทาสีอะไรเลยนะฮะส่วนข้างในจะเป็นยังไงโอ้โหฮะ ที่นี่ครับเน้นข้างในนะฮะเต็มไปด้วยไม้แกะสลักรูปปูนปั้นแล้วก็งานตกแต่งเป็นทองไปหมดเลยครับยิ่งตรงหน้าแท่นบูชานะครับสวยมากๆเลย
โบสถ์แห่งนี้ถูกสร้างในสมัยต้นคริสตศตวรรษที่ 19 ตั้งอยู่ด้านหลังศาลากลางเมือง ตัวโบสถ์ด้านหน้าตกแต่งแบบคลาสสิกเรียบๆ มีหอระฆังอยู่ด้านบน บริเวณลานกว้างด้านนอกมีน้ำพุสมัยศตวรรษที่ 18 ส่วนด้านในโบสถ์ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกครับ
จากโบสถ์นะเราเดินถัดตามถนนมาเรื่อยๆก็พบกับอาคารที่มีหอคอยสูงๆฮะไม่ใช่โบสถ์นะอันนี้คือ City Hall ฮะของเมืองโปรตูนั่นเอง City Hall ที่นี่ดูคลาสสิกมากๆฮะเขาไม่ได้เน้นเรื่องของสีเลยนะเพราะว่าเป็นหินอ่อนเพราะฉะนั้นเขาเลยโชว์ความเป็นเนื้อหินอ่อนเนี่ยอย่างชัดๆเลยเป็นขาวๆเนี่ยฮะที่นี่ก็ได้รับเลือกให้เป็นมรดกโลกด้วยนะครับสำคัญมากๆเลย
Town Hall แห่งนี้โดดเด่นด้วยอาคารที่ทำจากหินอ่อนกับหินแกรนิตสีขาว ที่มีหอระฆังตรงกลางสูงถึง 70 เมตร ที่ด้านหน้าของอาคารมีอนุสาวรีย์สไตล์โมเดิร์นิสต์ของนักเขียนชาวโปรตุเกสอัลเมดากาเลตเป็นจุดเด่นหน้าจัตุรัสใจกลางเมืองปอร์โตแห่งนี้ครับ
จาก City Hall เองฮะด้านล่างก็จะเป็นถนนย่านอาเรนดอสนะฮะเป็นจังหวัดใจกลางเมืองปอร์โตที่ประกอบไปด้วยอาคารเก่าแก่แล้วก็สวยงามมากๆฮะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวแวะมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยฮะ ตอนนี้เราก็มาหยุดอยู่ที่จัตุรัสใจกลางเมืองแห่งนี้แล้วนะครับสังเกตว่าจะมีอาคารต่างๆเนี่ยที่เป็นอาคารสำคัญของที่เนี่ยรายล้อมเราอยู่รอบๆเลยสวยมากๆสถาปัตยกรรมที่นี่นะครับตกแต่งไปด้วยหลากหลายสไตล์มากๆมีตั้งแต่โรโคโค่นะมีบาร็อกก็มีรวมไปถึงนีโอคลาสสิกก็มีแล้วก็จะมีอาร์ตนูโวอีกด้วยครับ เป็นศูนย์รวมของงานสไตล์คลาสสิกในแต่ละยุคแต่ละสมัยจริงๆฮะ ที่เนินแห่งนี้ฮะเป็นทางลาดลงไปนะฮะเดิมเป็นสวนสาธารณะ แต่ถูกปรับแต่งสร้างขึ้นใหม่เมื่อปี 2006 ฮะโดยสถาปนิกชื่ออันเวโรซีซาวิเอล่าครับ จากจัตุรัสนะฮะเราเดินต่อไปจนสุดถนนเลี้ยวขวานะฮะเดินขึ้นเนินไปเรื่อยๆจะเจอกับโบสถ์ผอมแล้วก็สูงมากๆฮะตรงทางสามแพร่งนั่นเลย หน้าตาประหลาดมากๆนะฮะ นี่แหละฮะเจ้าโบสถ์ผอมๆยาวๆที่ตรงนี้แหละฮะเราจะไปตามหาไก่กาโล่กันครับ ภารกิจต่อไปของเราครับ ระหว่างทางเราก็เดินไปตามผู้คนฮะ เจอกับสาวคอสเพลย์ด้วยนะฮะ หลงมาจากไหนไม่รู้ เจอหมาฮะ ไม่เจอไก่ เจอแล้วฮะ ไก่กาโร่ จุดเริ่มต้นของตำนานไก่กาโร่นะฮะ สัญลักษณ์แห่งความโชคดีของที่นี่นะฮะ เริ่มต้นที่เมืองบาเซลอสนะฮะ ทางเหนือของปอร์โตนี่เอง ในงานเลี้ยงของมหาเศรษฐีคนหนึ่งนะฮะ มีเหรียญเงินหายไป1เหรียญ แขกคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ขโมยไปครับ เขาได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองด้วยการถามไก่ตัวหนึ่งในงานว่าถ้าหากเขาพ้นผิดเนี่ยไก่จะขันขึ้นมานะ ปรากฏว่าไก่ตัวนั้นขันขึ้นมาจริงๆฮะ เขาจึงพ้นผิดไปซะอย่างนั้นเลยนะ หลังจากนั้นไก่จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีของชาวเมืองเรื่อยมานั่นเองฮะ ไม่รู้ว่าตำนานมาจากไหนนะฮะ ก็เชื่อไว้แล้วกันนะ จบภารกิจไก่ไปแล้วนะฮะ ก็ไปหาขนมไทยในตำนานที่มีต้นกำเนิดมาจากเมืองโปรตุเกสนี่แหละฮะ สมัยเก่าแก่มากๆที่เรายังติดต่อค้าขายกันอยู่นะ แต่ตอนนี้หน้าตามจะเป็นยังไงนะ ตามไปดูกันเลย
ไหนๆก็มาถึงโปรตุเกสแล้วนะครับ หลายๆคนไม่รู้ว่าขนม หวานขึ้นชื่อของโปรตุเกสเนี่ยมีอะไรที่คล้ายคลึงกับบ้านเรามากๆ เพราะว่าเราเคยมีการค้าขายตั้งแต่สมัยอยุธยาใช่ไหมที่มีการค้าขายระหว่างโปรตุเกสกับทางบ้านเรา เพราะฉะนั้นเลยมีขนมหน้าตา คล้ายคลึงกับบ้านเราหลายๆอย่างเลย ทั้งฝอยทอง ทองม้วน ขนมผิง แล้วก็ทองหยอดด้วยนะ และที่สำคัญใครที่มาที่นี่เนี่ยอย่าพลาดกับ ทาร์ตไข่เลย เพราะว่าเป็นขนมหวานขึ้นชื่อของที่นี่ครับ ใครที่มาที่นี่จะต้อง ชิมกัน ราคาแค่ชิ้นละ1ยูโรแค่นั้นเอง ที่นี่อาหารการกินนี่สะดวกสบายมาก ผมนี่ happy มากๆ ถุงนี้ 1.6 ยูโร ขนมผิงอิ่มไปหลายวันเลย ทองม้วนครับ หน้าตาเหมือนบ้านเราไหม ก็เป็นม้วนๆอย่างนี้แต่ไม่รู้นะยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติมันจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า 1.75 ยูโร ยังมีฝอยทองแล้วก็ทองหยอดอีกนะ ที่เรายังไม่เห็นหน้าตา เดี๋ยวต้องลองลงไปดูในเมืองอีกทีว่าจะมีให้เราเห็นไหมหน้าตามันจะเหมือนบ้านเราไหมนะ ว่าแล้วก็ขอทานซะหน่อย แล้วก็แต่งตัวเป็นแม่บ้านชาวโปรตุเกส นะ ให้มันเข้ากับบรรยากาศหน่อย พร้อมแล้ว ลงมือกันเลยดีกว่า ทาร์ตไข่งาม ทาร์ตไข่ สุดยอด มาทานแบบ original นี่ โอ้โหยอดแล้วเราไม่ได้เห็นแค่ทาร์ตไข่แบบนี้นะ เราเห็นที่เป็นตัว ไข่แป้งหวานๆเงี้ย ยังใส่ในเบอร์เกอร์ ยังใส่ใน ขนมปังต่างๆที่นี่ด้วย ประมาณ1ยูโรทั้งนั้นเลย โอ้ย เปื้อนปาก ใครมาต้องลองนะ มาโปรตุเกสแล้วต้องลอง ต้นตำรับเขาอยู่ที่นี่นั่นแหละ เดี๋ยวลองชิมขนมผิงหน่อยว่ามันจะเหมือนบ้านเราไหมโอ้ย โอ้โห ของเรามันต้องหวานๆนี่ดมกลิ่นก็เริ่มไม่เหมือนแล้วอ่ะมันมีกลิ่นของสมุนไพร อะไรบางอย่างไม่รู้ อุ้ยกลิ่นหอมมากๆเลย ขัน ไอ้ขังกัดไอ้เข้าแล้วอะ หรือว่าซื้อแบบถูก ก็ บอกไม่ถูกมันไม่เหมือนขนมผิงบ้านเราอ่ะผิงบ้านเรากัดเข้าไปต้องร่วนๆหน่อยนี่ก็จะแข็งๆหน่อยแล้วได้ยินเสียงกรุบๆนะเดี๋ยวให้ฟังอีกทีนะ1 2 3เอ้ยอันนี้เบื่อละอันนี้เบื่อละเดี๋ยวลองอันนี้ลองอันนี้ลองอันนี้อันนี้ต้องเหมือนแน่ๆหน้าตามันคล้ายๆทองม้วนบ้านเรา นะอันนี้ โดยความนุ่มมาเหมือนเลยแต่มันมีกลิ่นของซินนามอนหรือว่าเป็นพวก ไม้หอมอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งที่มันหอมๆอ่ะ อันนี้โอเคอันนี้โอเคไม่แข็งอันเมื่อกี้ฟันจะหัก มากิน2อันเลยที่นี่เขาต้องกินทีละ2อัน โอเคโอเคอันนี้ใช้ได้ผ่านอันนี้แข็งไปหน่อย แต่ว่าทัดไข่สุดยอด แข็งเป็นหินเลย เดี๋ยวลองดูซิว่านกมันจะกินได้ไหมอ่ะ เล็ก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 ๆกินได้อุ้ย แม่บ้านใจดีเลี้ยงนก
แม่ตามหาไก่ อิ่มอร่อยกับต้นกำเนิดขนมไทยไปแล้ว มีแรงก็เดินทางต่อไปท่าเรือกันเลยดีกว่าครับ ได้ข่าวว่ามีไวน์ชื่อดังของเมืองนี้รออยู่ ตามไปดูช่วงหน้าดีกว่าครับ